ของต้นยางนี่ขนาดนี้สมบูรณ์ค่ะสมบูรณ์ค่ะอาจารย์
สมบูรณ์นะ
แล้วก็มีคนที่เขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาจะทักเลยว่าสีของต้นยางนี่จะไม่เหมือนของยางแปลงยางข้างๆสีเขาจะดูสีมันดูแดงอย่างนี้ค่ะอาจารย์แดงหรือสีชมพูอย่างนี้
ดูเหมือนชมพูเหมือนมีชีวิตอะค่ะ
เพราะว่ามันพองมันสวยอะค่ะ
เปรียบเทียบข้างๆตรงนั้นมันจะดูหน้ามันได้ยางมันจะดำค้ำค่ะ
ค่ะใช่อย่างเราเปิดกรีดหน้ายางครั้งแรกนี่ค่ะเขาก็จะมาถามว่ายางเราออกไหมเพราะเราเปิดกรีดเพิ่งได้5วันแต่ว่าเรารู้สึกว่ายางเรามันออกมันได้ถึง50กิโลเพราะปกติถ้าอย่างเคมีนี่ 4-5 วันน้ำยางนี่ยังไม่เริ่มมานะแต่นี่5วันนี่ของเราได้50กิโลแล้ว
อย่างนั้นก็หมายความว่า5ไร่ของเราได้50กิโลต่อวันเนี่ยเราได้เงินเท่าไหร่เข้าบ้านของเราเนี่ยครับ
ถ้าเปรียบเทียบยางช่วงนี้ยางราคาโล 61 บาทนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของเรามันดีไงอาจารย์
ครับ ครับ
มันก็จะตกอยู่ที่ 1,100 หรือ 1,200 นี่ค่ะ
ก็มีเงินเข้าบ้านทุกวัน
ค่ะ
ถ้าราคายางสูงขึ้นมาล่ะครับ
ถ้าราคายางสูงถึง80 บาทนี่วันหนึ่งนี่เฉพาะ5ไร่นี่อาจารย์จะตกอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทค่ะ
โอ้โหพี่น้องครับนี่ก็คือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยนะครับมันก็ช่วยเพิ่มเรื่องของรายได้เข้าบ้านเราด้วย
ค่ะ
ก็มีความสุขนะครับที่ทำให้เราเกิดมีความยั่งยืนเพราะว่าไม่ใช่เคมีด้วยหญิงเกษตรเราใช้ยังไงครับตอนที่นี่
ค่ะ ค่ะ หญิงเกษตรที่นี่ใช้ต้นละ1 กิโลค่ะ
1 กิโล
ค่ะ
กี่วันครั้งครับ
มันจะมีช่วงปลายฝนต้นฝนกับปลายฝนกับเดือนพฤษภา
ครับ
แล้วก็เดือนพฤศจิกายน
ครับ
ค่ะ
ในการดูแลบำรุงถูกไหมครับ
ค่ะดูแลบำรุงทางดิน
อดีตเราใช้เคมีนี้กับปัจจุบันเราใช้อินทรีย์จาก3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยแตกต่างกันไหมครับเรื่องต้นทุน
ค่ะ ต้นทุนหญิงเกษตรถูกกว่าเคมีค่ะอาจารย์ถ้าเคมีนี่กระสอบหนึ่งมันก็ตกถ้าเป็นช่วงนี้มันตกอยู่กระสอบละ 800-900 ค่ะแต่ถ้าเป็นหญิงเกษตรนี่ของเราใส่ต้นละกิโลก็จริงแต่ว่าต้นทุนของเรามันต่ำแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของดินมันก็จะต่างกันเพราะว่าดินของเรานี่พอเรามาใช้อินทรีย์เนี่ยจะมีไส้เดือนแล้วก็พวกเห็ดโคนมันก็จะเกิดให้เราได้กิน ค่ะมันจะดีมากเลยค่ะ